ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้เป็นเมนูนะครับ ผัดกะเพรา เอ้ย ขออภัยครับ เป็นผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ หมูกรอบนี่ ผมหั่นแล้วก็เอาไปทอดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาผัดใส่คะน้านะครับ มื้อนี้ โอ้ย เบิ่งครับ ได้ชิ้นใหญ่ๆ เหลืองๆ เหลืองๆ เลยนะครับ สำหรับผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ มื้อนี้ มาได้บรรยากาศกินอยู่สวนข่านะครับ แล้วก็นี่ครับน้ำซุปนะครับ กินข้าวก็สิบ่ายแล้วนะครับ ข้าวเที่ยงก็กินมารอบนึงแล้ว คิดอยากก็เลยเฮ็ดผัดคะน้าหมูกรอบมาสู่พี่สู่น้องครับมื้อนี้นะ ถ้าพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับ อยากผัดกะเพรา โอ้ ผมละหลงนะครับ เป็นขออภัย เป็นผัดคะน้าหมูกรอบก็แล้วนะครับ ก็ไปแซ่บกันเลยครับ ว้า แซ่บคักอีหลีครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับมื้อนี้ น้ำซุปเป็นน้ำซุปผักกาดขาวนะครับ จัดคักๆ ครับมื้อนี้ ถ้าแบบบ่มีน้ำซุปมารองมันก็สิทรงแบบแห้งโพดนะครับ ฮ้อนอ้าวแฮงนะครับ เย็นแต่ว่าช่วงเช้าๆ สายมาก็ โอ้ ฮ้อนอ้าวคักอีหลี ผมว่าพยายามหั่นชิ้นน้อยนะ แต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่เนาะ โอ้ น้ำซุปก็ถือว่าคักเติบเลยครับ น้ำซุปผักกาดขาว ถือว่าแบบรองคอได้ดีเลยครับ ช่วงนี้ก็ผมก็งานหลายนะครับ บางเทื่อเนาะ บางเทื่อก็อาจสิบ่ได้ลงคลิปนะครับ ก็สิพยายามมาหาถ่ายคลิปสำรองไว้ครับ แล้วบางเทื่อก็ โอ้ งานก็ถ้าหลายก็หลายคักอีหลีนะครับ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ลงนะครับ สำหรับผัดคะน้าหมูกรอบมื้อนี้ถือว่าแซ่บคักใช้ได้อีหลีนะครับ ผมก็กินได้บ่หลายนะ เพราะว่าก็กินข้าวเที่ยงมาแล้ว แต่ว่า โอ้ คิดอยากครับ เห็นสามชั้น ทีแรกว่าอีแม่ว่าสิมาหมกใส่หน่อไม้ เพิ่นบ่หมกนะครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดผัดคะน้าหมูกรอบก็กินในวันนี้กับน้ำซุปแซ่บอีหลีครับ หมูกรอบเหลืองๆ แซ่บๆ นะครับ กินกับน้ำซุปผักกาดขาวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผมกินผิดพลาดประการใด หรือว่าสิกินบ่สุภาพเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ขี้ลิงกินฟ้าว ก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วก็พ่อพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ แล้วก็โรคภัยเจ็บก็อย่าได้มาต้อน อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok ผมนะครับ หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL แฟนเพจหลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL นะครับ ไปแซ่บกันเลย แล้วก็เฟซบุ๊กส่วนตัวผมนะครับ ระยะผะเลียงภาษาอังกฤษ อินสตาแกรมระยะภาษาอังกฤษ แล้วก็ยูทูบหลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL นะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมจะได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ